เฮ้ยเหน่งวันนี้กูโคตรเหนื่อยเลยเว้ยแต่กูเดินมาเจอร้านเนี้ยกูต้องทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดู จะบอกว่าประเทศจีนเนี่ยมีข้อดีเยอะแยะมากมายนะ ของเยอะบริษัทใหญ่ทำงานเร็วขยันจริงๆเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าของพวกเนี้ยมันไหลเข้าประเทศไทยค่อนข้างเยอะเลย อันเนี้ย Flash Drive ที่เขียนไว้เนี้ยหกสิบสี่ จี บี แต่ว่าสั่งเขาอะหนึ่ง จี บี รู้ป่ะราคาเท่าไหร่สามสิบหยวนร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างมา นี่เป็นไงได้มาแล้วหนึ่ง ที บี ก็คือเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จี บี โคตรโหดนี่ นี่เลย Flash Drive หนึ่ง ที บี เดี๋ยวกลับไทยอ่ะ test ให้ดูว่ามันเป็นยังไงหนึ่ง ที บี เต็มไหม แล้วถ้าเราก็พุ่งมันเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง จริงๆอ่ะอันเนี้ยเขาหลอกลวงอ่ะกันมาเป็นชาติแล้วนะ เป็นสิบปีแล้วนะ ตอนนี้ยังขายอยู่เลย ไปเดี๋ยวกลับไทยแล้ว test ให้ดูไป นี่ตอนนี้ถึงไทยแล้วเสียบเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นหนึ่งเทราไบต์จริง เดี๋ยวเราลากเลยไฟล์สามสิบกิกไปก่อนเลยไป เฮ้ยเหน่งแม่งค้างว่ะ ค้างสองชั่วโมงตั้งแต่ชาติที่แล้วเนี่ยร้านจะปิดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าไฟล์ข้างในอ่ะแม่งเป็นยังไงบ้างมาเหน่งดูเด็ขนาดกดหยุดอ่ะแม่งยังค้างเลยแม่ง hang แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ไปสองร้อยกิกดูเดี๋ยวจะดึงออกมาแล้วไปเสียบอีกเครื่องนึงดูซิใช้ไฟล์ได้ไหมมานี่มาเสียบอีกเครื่องนึงดูเด็โคตรเซอร์ไพรส์เลยเมื่อกี้ข้อมูลที่ใช้ไปเนี่ยสองร้อยกิกตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบกิกเองเนี่ยพื้นที่เหลือตอนนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิกแล้วมาดูไฟล์ข้างในนี่เข้าไปดูปุ๊บไฟล์เสียหายหมดเลยดูเล่นไม่ได้ ถ้าข้อมูลสำคัญน่ะจะเป็นยังไง ตอนนี้มาลื้อแม่งเลย มาเจดูข้างในดิว่า memory เนี่ยมาเท่าไหร่กันแน่โถหลงเจตั้งนานดูดิเอาออกง่ายๆแค่นี้เองนี่ ความจุเห็นตัวเลขด้วยมาดูในกล้อง ชัดๆ นี่เลย มีเลขหาหลักฐานให้ดูเรียบร้อย มาดูนี่ใน ChatGPT ส่งรูปเข้าไปเขาบอกว่าความจุตรงนี้มันคือหกสิบสี่ จี บี ซื้อหนึ่งเทราไบต์แต่ได้หกสิบสี่กิกเฮ้ยทุกคนอย่าหลงซื้อไปนะไอ้ของพวกนี้เพราะว่าอะไรไอเสียเงินไม่กี่บาทอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าถ้าเสียข้อมูลอ่ะอันเนี้ยเรื่องใหญ่เรียกกลับมาไม่ได้ โอเคไหมเป็นห่วงชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตามไป